บทสวดที่13บทสวดพาหงมหากาพาหงสหัสมะพินิมมิตวาวุธันตังคีเมคลังอุทิตโคลัสเนนามารังทานาทินาม,มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุทธิตะสับพะลาติง โลัมปนาละวามะมะมัคมะมัทายักขังขันตีสุนันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภาวตุเตชยมังฆลานินาลาคิลินฆชาวลังอาติมัตตภูตังทาวัดคิจักกามะสานีวะสุทาลุนันตังเมตตมสุ ผู้เสกกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภา,าวตุเตชยมังฆลานิอุคิตะขักขะมานิมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังกุลิมาละวันตังอิทีพิสังคะตามนโนชิตวามุนินโทตันเตชสาภา,าวตุเตชยมังฆลานิ กตวากถมุทลังอิวะคับพินิยาจินยาจินจินจายะทุธวะวัจนังชะนะกายมัชเชตันเตนโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวตุเตชายามังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจจะก,กวาทเกตุง วาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะละทัลชิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวะตุเตชายามังคลานินันโทป,ปะนันทภูชะคังวิภูทังมหิตทิงปุญเตนะเถระผู้ชะเคนะธรรมะปะยันโต อิทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภวะตุเตชยมังคลานิทุกคาหะหิตพิทิูุชะคะเนสุทธะหัดถังพามังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิลาพิทานัง ยานาคเทนวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธ,ธาชามานะชายมังคละอัฏฐคาถา,าโยวาโยวาจโนทินณทิเนาสารเตมตันทีหิตาวานาเนกวิธิธานิจุปัฏวานิ โมขังสุข,ขังอธิคเมยะนโลสปัญโยมหาการุโนนาโถมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะนาปานินางปุเรตวาปาระมีสัพภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังขลัง ชยันตโตโพธิยาโมเรศกยานางนันที่วัตทะโกเอวังตะวังวิชยโยหูหิชยสุชยามังคะเลอาประราชิตะปันลังเกศีเสปฐาวิโปคะเลอภิเ,เสเสสภาพุทธานังอักขับปัตโตปโมทติสุนัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุตทิถัง สุขะโนสุมุหุโตจะสุทิยังพัมมะจาริสุปะทักขินางกายะกรมมังวาจากรมมังปะทักขีนางปะทักขียังมโนกรมมังปะนิทีเตปะทักขีเนปะทักขินาน,นิกัตตวาละพันตัดเถปะทักขีเน ตุสัพพะมังคลังลัขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสตีพะวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสพัพพะธรรมนุภาเวนะสทาโสตีพะวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตา สภาสังฆานุภาเวนะส,าสทาโสถีพวันตุเต